สวัสดีจ้าพี่น้อง มาจ้า มาลุ้นรัฐบาลไทยเฮาเนาะจ้ะเนาะ ของวันที่ 16 เดือน 5 เพิ่นออกตัวนี้นะจ้ะเด้อ เพิ่นออก 205 690 ล่าง 60 นะจ้ะเนาะ อันนี้คำนวณออกมา สูตรคำนวณล่างตรงนี้นะจ้ะ หลัก 10 หลักหน่วย หลัก 10 ชนได้ 9 ได้ 6 หลักหน่วยได้ 2 ได้ 3 ได้ 4 อันนี้สูตรคำนวณบน หลัก 10 ได้ 9 ได้ 1 ได้ 2 หลักหน่วยได้ 2 3 4 ชนกันอยู่ตรงนี้อีกแล้วพี่น้อง ชนกันอยู่ที่หลักหน่วยนะจ้ะเด้อ พี่น้องสังเกตเบิ่งเลขตัวนี้ เฮ็ดออกมาก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะจ้ะ เฮ็ดออกมาก็สิเป็นประมาณนี้ พี่น้องแคปหน้าจอไว้จ้า หลัก 10 หลัก 10 ได้ 9 ได้ 1 ได้ 2 หลักหน่วยได้ 2 3 4 ชนกันแบบนี้ อันนี้สูตรคำนวณบนนะจ้ะเด้อ สูตรคำนวณบน อันนี้สูตรคำนวณล่าง หลัก 10 ชน แม่มิลามันมักได้บัดนี้พี่น้อง ตัวมักได้นี่ติด 9 นี่ 92 93 94 92 93 94 เลขติด 9 มัก เพราะชนอยู่ที่ 9 หลัก 10 นะจ๊ะเด้อ หลัก 10 บนล่างชนกันอยู่ตรงนี้ หลัก 10 ได้ 9 ได้ 6 หลักหน่วยได้ 2 3 4 ชนกัน หลักหน่วยชนกันหมดนะจ๊ะเด้อ เป็นตัวเดียวกัน เพราะว่าเฮ็ดออกมาแบบใดก็เอาลงให้แบบนั้น อันนี้วิ่งรูดบนล่างจ้ะ พี่น้องถามมาหลายๆคนเนาะ งวดที่แล้ว เอาลงให้อยู่มันบ่เข้าเด้อจ้ะเด้อ ขอโทษขออภัย แต่ว่าเลขฝันงวดที่แล้วเด้อนี่ อันนี้ความฝันเนาะจ้ะเนาะ ส่งไปทางไลน์พี่น้อง กับนอนหลายฝันหลายเนาะจ้ะเนาะ ทั้งฝันว่ารถเสีย อันฝันตัวเลขแล่นมาจากอันนี้ อันนี้เรื่องจริงเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าแม่มิลาฝันงวดที่แล้วเด้อจ้ะ อันนี้ของวันที่ 16 เดือน 5 เนาะจ้ะเนาะ แม่มิลาฝันเห็นเลขแล่นมาเป็นแบบนี้นี่ แม่มิลาส่งไปทางไลน์เด้อจ้ะเด้อ เลขแล่นมาสิเป็นแบบนี้ แล่นมาต่อหน้าเนาะจ้ะเนาะ สิเป็นแบบนี้ แม่มิลาก็เขียนให้พี่น้องแบบนี้ล่ะ นี่ แล่นมาแบบนี้ บัดนี้วงกลมมาเด้ วงกลมมาแบบนี้ แต่ว่าตัวเลขเป็นสีดำเด้อจ้ะเด้อ ในฝันงวดที่แล้วนี่ หมายถึงงวดที่แล้ว แม่มิลาเล่าให้ฟัง บัดวงกลมมาแบบนี้แหม วงกลมแต่เลข 6 กับเลข 6 กับเลข 7 มันบัดออก 60 เนาะพี่น้องเนาะ ฝันกับฝันแบบนี้ล่ะ แต่ว่าตัวนี้บัดบ่วงให้ บัดวงกันแบบนี้แหม แม่มิลาส่งไปทางไลน์ให้พี่น้องก็ส่งแบบนี้ล่ะ ให้พี่น้องเบิ่ง แต่ว่าพี่น้องบางคนก็ได้ บางคนก็บ่ได้เนาะจ้ะเนาะ ออก 60 เอาประมาณนี้จ้า ขอให้เฮงปังๆ เรื่อยๆ ถ้าแม่มิลาฝันแม่มิลาจะเอาลงให้เด้อจ้ะเด้อ ใกล้ๆมื้อออกแม่มิลาจะเอาลงให้เนาะจ้ะเนาะ เรื่อยๆ สวัสดีจ้า เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีจ้า